สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานและสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกเสด็จพระราชดำเนินทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
มาสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นัมเกลวังชุก
วันนี้เวลา 9:40 น. สมเด็จพระราชินี
แห่งราชอาณาจักรภูฏานเสด็จพระราชดำเนิน
ขออภัยค่ะสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานและสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุก ทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมเดชรามาธิบดี
พระบรมมหาราชวัง เพื่อทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมศพ
จักรีนฤบดินทร์เฉลิมพระบาทราชพระบรมนาถบพิตร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง
และทรงร่วมในพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
พร้อมทั้งทรงวางพวงมาลาเท้าแสดงความอาลัย
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงพระอักษรถวายความอาลัย
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นัมเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏาน
พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธย
เสด็จพระราชดำเนินไป
ณศาลาว่าการพระราชวังพระบรมมหาราชวัง ทั้งนี้เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุกได้ทรงประกอบพิธีถวายโคมไฟเนย 1,000 ดวงและสวดมนต์เพื่อรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เสด็จสวรรคตและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชอาณาจักรภูฏานจัดการไว้ทุกข์และลดธงชาติลงครึ่งเสารวมทั้งจัดพิธีจุดโคมไฟเนยและการสวดมนต์พิเศษเพื่อถวายความอาลัยเป็นเวลา 7 วัน สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุกเสด็จพระราชดำเนินถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2559 เวลา 17 นาฬิกาและได้เสด็จพระราชดำเนินกลับราชอาณาจักรภูฏานในวันที่ 17 ตุลาคม 2559 เวลา 4:30 น.ค่ะ
ของสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ KB140 ถึงยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ